สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่องเสกฟู้ดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเปียกสาคูแปะก๊วยกะทิสดกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราใช้สาคูเม็ดเล็กนะคะอยู่ที่ 150 กรัม ทำการล้างน้ำนะคะ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 800 ml ตามด้วยใบเตย 3 ใบค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็นำสาคูนะคะมาใส่ลงไป ต้มให้สาคูสุกค่ะ เราก็คนแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆค่ะ คนจนกว่านะคะสาคูเราสุกมีลักษณะเป็นตากบนะคะ เราก็จะเอาใบเตยออกก่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อสาคูของเราสุกเป็นลักษณะตากบแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราจะใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่ 170 กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แปะก๊วยต้มสุก 250 กรัมค่ะ หรือว่าปริมาณตามชอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำน้ำกะทิค่ะ เราใช้กะทิอยู่ที่ 450 ml นะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ คนให้แป้งละลายเข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นค่ะเราก็นำมาตั้งไฟ ต้มให้กะทินะคะ เดือดเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องให้แตกมันค่ะ ค่ะ พอกะทิเดือดประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำสาคูของเราใส่ถ้วยไว้นะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ รสชาติของเปียกสาคูของเรานะคะ ก็รสชาติหวานกำลังพอดี ตัดด้วยความเค็มเล็กน้อยจากกะทิค่ะ เข้ากันได้ดีทีเดียวนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ